อ๋อสวัสดีครับน้องครับผมสำหรับวันนี้ครับเรามาดูกันครับกับหุ่นรบผู้กล้านะครับโดยในวันนี้ครับเรามาดูกันกับผู้กล้าแห่งดวงอาทิตย์ไฟเบิร์ดนั่นเองครับผมซึ่งเป็นหุ่นรบผู้กล้าลำดับที่สองต่อจากเอ็กไคเซอร์นั่นเองครับโดยสิ่งที่เราจะดูในวันนี้ครับมีทั้งหมดสองส่วนด้วยกันคือในส่วนของพระเอกของเรื่องครับยูทาโร่คาโทรินะครับแล้วก็ส่วนของยานรบตรงนี้ครับคือ Fire เจ็ดนั่นเองครับผมซึ่งทั้งสองคนนี้ครับก็สามารถประกอบร่างกันครับให้กลายเป็นไฟเบิร์ดได้นั่นเองครับซึ่งแต่ละอย่างจะเป็นยังไงบ้างครับเราเริ่มทำการรีวิวเลยครับผมโอเคเพราะฉะนั้นก่อนอื่นเนี่ยเรามาดูกล่องกันก่อนนะครับส่วนของกล่องครับผม นี่เลยครับ SMP นะครับ Brave Fire Fighter of Sun Fighbird นั่นเองครับโดยหน้ากล่องตรงนี้ครับคือการประกอบร่างแบบเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับมีชื่อเต็มๆว่า busou fighbird ครับซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูกันต่อในวันพรุ่งนี้ครับเดี๋ยววันนี้ครับเราจะมาดูกันกับร่างตรงนี้ครับคือ Fighbird แล้วก็พระเอกของเรื่องนะครับเพราะฉะนั้นเรามาดูของข้างในกันเลยดีกว่าครับของข้างในครับผมที่เราใช้รีวิววันนี้มีทั้งหมดเท่านี้เลยครับมาดูพระเอกของเรื่องกันก่อนแล้วกันนะครับกับนี่เลยครับยูทาโร่คาโทรินะครับซึ่งอย่างที่เห็นตรงนี้ครับว่าคาโทรินะครับเป็น Android นั่นเองนะครับผมจะเห็นว่าเราครับเป็นหุ่นยนต์ไม่ใช่คนนะครับซึ่งถ้าเกิดใครอยากเห็นหน้าพระเอกของเรื่องแบบเต็มๆนะครับผมแนะนำว่าให้ไป search หามีมนะครับมีมชื่อว่า is this a pigeon นะครับและนั่นคือหน้าพระเอกแบบเต็มๆนั่นเองครับผมโดยนะครับว่าตัวจริงของเขาก็คือ Android นั่นเองครับผมแล้วก็เป็นร่างที่สามารถประกอบกับ Fighbird ได้นั่นเองนะครับผมเป็นในรูปแบบนี้ครับโดย ก็ต้องบอกนะครับว่ารายละเอียดของตัวคาโทริตัวนี้ครับต้องบอกว่าถอมาได้ค่อนข้างจะโอเคมากๆเลยนะครับแล้วก็มีเรื่องของจุดต่างๆไว้เสียบฐาน display นะครับรวมถึงจุดขยับก็เหมือนกับ action figure ด้วยเพราะถือว่าถอมาได้ค่อนข้างจะดูดีมากเลยทีเดียวนะครับมากับตัวนี้เนอะเพราะงั้นส่วนหัวครับแน่นอนว่าขยับได้เต็มที่นะครับส่วนแขนหมุนได้เอาขึ้นเอาลงได้นะครับผมบิดตรงนี้ได้ครับขยับฟึบๆแบบนี้ได้นะครับบิดข้อมือได้เนอะอ่าเอาตัว body ลงมาแบบนี้หมุนแบบนี้ได้นะครับแล้วก็บิดเอวแบบนี้ได้นะครับเตะข้างหน้าเตะข้างหลังนะครับผมบิดขาปึ๊บๆแบบนี้ได้นะครับขยับเข่าเป็นสองจังหวะนะครับผมส่วนเท้าเป็นอ่าจุดขยับที่เหมือนเป็นบอลจอยนะครับเพราะฉะนั้นถือว่าจุดขยับค่อนข้างดีครับกับคาโทริคนนี้นะครับผมสามารถ action ต่างๆได้ครับถ้าประกอบร่างกับหุ่นก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับผมเป็นในรูปแบบนี้ครับโอเคเพราะฉะนั้นถัดไปเรามาดูตัวยานกันดีกว่านะครับอ่ะ โอเคขอวางเพจก่อนนะครับยานจริงๆตอนแรกผมพูดผิดเนอะยานไฟเจ็ต Fire Jet ตรงนี้ครับไม่ใช่ยานรบนะครับแต่เป็นยานสำหรับการกู้ภัยนะครับเพราะฉะนั้นตอนเริ่มเรื่องเลยเนี่ย Fire Jet ครับจะไม่มีอาวุธเลยแม้แต่ชิ้นเดียวนะครับนั่นแปลว่า Fire Jet ครับความสามารถในการต่อสู้ที่จะต้องบอกว่าค่อนข้างจะเป็นศูนย์นะครับจนกระทั่งรวมร่างกับคาโทริครับถึงจะสามารถกลายร่างเป็นไฟเบอร์ที่สามารถต่อสู้ได้นั่นเองครับผมเป็นในรูปแบบนี้ครับซึ่งตัวยานต้องบอกนะครับว่าก็ทำมาได้ค่อนข้างจะดูดีมากๆเลยทีเดียวครับกับยานลำนี้นะครับผมติดแค่อย่างเดียวเท่านั้นครับจะเห็นว่าผมบีบ part สีแดงตรงนี้ไว้ตลอดเวลาครับ part ปีกสีแดงตรงนี้สองอันครับเป็น part ที่หลุดง่ายมากๆนะครับเพราะฉะนั้นต้องถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะลำบากมากเวลาเล่นเนื่องจากว่ามันหลุดค่อนข้างง่ายนะครับเพราะว่าตัวล็อกเนี่ยไม่ได้ล็อกอะไรเลยนะครับผมเป็นในด้วยครับถ้าเกิดไม่นับส่วนนี้ครับส่วนอื่นของยานครับถือว่าค่อนข้างจะดูดีมากๆเลยทีเดียวนะครับผมเป็นในรูปแบบนี้ครับโอเคเพราะฉะนั้นถัดไปเรามาเริ่มทำการประกอบร่างกันเลยดีกว่านะครับซึ่งขออนุญาตถอดสองชิ้นนี้ออกนะเนื่องจากว่ามันจะค่อนข้างขัดขวางในการประกอบร่างพอสมควรเลยนะครับโอเควิธีการประกอบร่างครับถ้าเกิดเอาตามเรื่องเลยครับตัวคาโทรินะครับตอนแรกเป็นร่างคนนึงทำการฉีกร่างตัวเองออกครับให้กลายเป็นร่าง Android ครับแล้วก็ตะโกนว่า Fire Jet และยาน Fire Jet ก็จะบินมานะครับจากนั้นสองคนนี้เขาทำการประกอบร่างกันนะครับวิธีการอย่างแรกเลยคือตัวยาน Fire Jet ครับทำการแปลงร่างก่อนนะครับอ่ะ ผมขอแปลงร่างอย่างรวดเร็วละกันนะครับเพราะงั้นขอข้ามขั้นตอนขอถอดอันนี้ออกก่อนนะครับซึ่งเป็น part แขนนะ part แขนนี้จะค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวนะครับเพราะงั้นวางไว้ตรงนี้นะโอเคที่กลับมาตัวยานนะครับตัวยานถามว่าแปลงร่างยังไงนะครับอย่างแรกสุดเริ่มจากส่วนเท้าละกันนะครับส่วนเท้าครับพับตรงนี้ขึ้นมานะครับอ่าแล้วก็จับตรงนี้ไว้นะครับค่อยๆดึง part สีแดงตรงนี้ขึ้น แบบนี้ สองสามกึกนะครับให้มันพอดีแบบนี้แล้วจากนั้นก็ทำการดันลงไปแล้วก็ดึง part สีแดงตรงนี้ออกมาเป็นส่วนเท้านะครับดึงเสร็จปุ๊บพับตรงนี้พับตรงนี้พับตรงนี้นะครับแล้วก็พับล้อเก็บเข้าไปซึ่งจะพับปีกตรงนี้เนี่ยระวังด้วยนะเนื่องจากว่าสีแดงตรงนี้เนี่ยครับเป็นสติกเกอร์นะครับอ่ะอีกข้างหนึ่งทำเหมือนกันครับพับเท้าออกมานะครับแล้วก็ค่อยๆดันขึ้นดันขึ้นชุบๆแบบนี้ครับอ่ะปิดลงไปดึงเท้าออกมานะครับแล้วก็เก็บปีกกันนะครับปิดตรงนี้เอาตรงนี้ลงเอาตรงนี้ขึ้นนะครับเอาตรงนี้ลงเป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับแล้วข้างหน้าแน่นอนเก็บ landing gear นะครับโอเคเรียบร้อยที่ถัดไปนะครับขาเราดึงลงมาแบบนี้เลยชึบชึบซึ่งถ้าเกิดเป็นปกติครับมันจะถูกล็อกไว้นะแต่ว่าอันนี้ผม unlock ไว้ก่อนเพื่อความสะดวกในการแปลงร่างนะครับแล้วก็ดึงเข่าออกมาแบบนี้เท่านี้ส่วนขาก็เป็นอันเสร็จสิ้นสมบูรณ์เรียบร้อยครับถัดไปส่วนปีกตรงนี้นะครับตรงนี้เนี่ยก่อนอื่นเลยนะครับยากนิดนึงคือเราต้องทำการพับหัวลงมานะครับแต่แน่นอนครับเราไม่สามารถพับลงมาปิดได้แต่ว่าจะปิดให้เราดึงหัวขึ้นนะเพราะฉะนั้นครับดึงหัวมานิดนึงนะครับแล้วก็ ค่อยๆดันหัวไฟเบิร์ดขึ้นมาแบบนี้ช้าๆนะครับผมแล้วก็ระวังอย่ากดข้างหน้าตรงนี้แรงเพราะข้างหน้าตรงนี้เป็นสติกเกอร์นะครับค่อยๆดันหัวขึ้นทีละนิดทีละนิดนะครับผมระวังอย่าให้มันหลุดนะครับเนื่องจากว่าตรงนี้เห็นว่าเป็นข้อพับแบบนี้เนอะเพราะงั้นโอเคดึงตรงนี้เสร็จปุ๊บค่อยๆดึงหัวขึ้นมา ช้าๆช้าๆหลุดจนได้นะครับไม่เป็นไรก็ทำแบบนี้แล้วกัน หนึ่งขึ้นมาแบบนี้จับตรงนี้กดไว้แล้วก็ใส่ล็อกเข้าไป ก็บีบหัวให้แน่นนิดนึงเนอะจากนั้นพับตรงนี้มาครับแล้วก็พับปีกเก็บสองข้างชึบชึบ แบบนี้ไม่ได้เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับกับส่วน body แล้วก็ส่วนหัวของไฟเบิร์ดละที่ถัดไปส่วนขานะไอ้ส่วนแขนสิส่วนแขนนะครับคือ part นี้ทั้งอันเลยสิ่งที่เราทำครับอย่างแรกเลยพับตรงนี้กลับมานะครับชึบชึบ แบบนี้ อ่า ชึบ อ่าเห็นไหมให้เป็นประมาณนี้นะแล้วก็ส่วนแขนหมุนลงมาแบบนี้นั่นเองนะครับผมแล้วก็ลอง test ก่อนว่าเป็นแบบนี้ไหมถ้าเป็นแบบนี้ก็โอเคให้หมุนแขนขึ้นนะครับจากนั้นอีกข้างหนึ่งทำเหมือนกันครับพับมาต่างๆให้เรียบร้อยนะครับผมพับตรงนี้เข้าไปอ่าพับตรงนี้ขึ้นมาพับแขนแบบนี้เอาลงเอาขึ้นเช็คเรียบร้อยนะครับอ่ะจากนั้นส่วนแขนครับเราทำการ สักครู่หนึ่งนะครับง้างตรงนี้ออกสักเล็กน้อยนะครับง้างตรงข้อล็อกตรงนี้ออกสักเล็กน้อยแล้วก็เริ่มทำการประกอบนะครับวิธีการประกอบครับอย่างแรกตรงสองจุดตรงนี้เราจะใส่เข้าไปที่สองรูตรงนี้นะครับใส่เข้าไปชึบแต่ว่าก่อนที่จะกดให้แน่นครับเราทำการพับแขนครับให้มันเข้าล็อกเรียบร้อยก่อนเห็นไหมจากนั้นยกตัวนี้ขึ้นนิดนึงนะครับแล้วก็กดลงไปชึบ ไม่น่าเสร็จสิ้นเรียบร้อยครับพับลงมาจากนั้นแขนต่างๆครับกดเข้าล็อกให้เรียบร้อยแล้วก็หมุนแขนตรงนี้ลงมาหมุนแขนตรงนี้ลงมานะครับจากนั้น งัดตรงนี้ขึ้นชึบอ่าขึ้นมาสุดเลยแบบนี้ทั้งสองฝั่งนะครับชึบชึบเท่านี้การเตรียมตัวของไฟเบิร์ดก็จะเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับและทีนี้ถัดไปถามว่าทำไงต่อครับพระเอกของเรานะครับตามเรื่องเลยก็ทำการบินเข้าไปนะครับแล้วก็แปลงร่างเป็นตัว part ตรงกลางตรงนี้เสียบเข้าไปซึ่งนะครับว่าถ้าเกิดดูกันตรงนี้เนี่ยเราไม่สามารถเสียบตัวตัวเอกตัวนี้เข้าไปได้เนอะเราเลยจะมี part อีก part หนึ่งนะครับผมขอวางหุ่นไว้ก่อนแล้วกันเป็น part ตัวนี้ครับ part จิ๋วตรงนี้ครับเป็น part พระเอกของเราเลยนะครับในเวอร์ชันจิ๋วสำหรับการแปลงร่างเป็นส่วนคอโดยเฉพาะนะครับก็ทำการพับลงไปแบบนี้ชึบอ่ะแล้วก็เสียบเข้าไปตรงกลางนะครับ แบบนี้เลยซึ่งอันนี้ผมไม่เคยเสียบมาก่อนนะครับชึบชึบโอเค ซึ่งเอาตรงๆคือค่อนข้างยากระดับหนึ่งเลยนะครับโอเคชึบชึบแบบนี้น่าจะเรียบร้อยแล้วเนอะ กด เอ๊ะไม่เข้านะครับหรือมันเข้าไปแล้ว เอ๊ะยากนิดนึงนะเนี่ย ไม่เข้าจริงๆด้วยแป๊บนึงหล่นหายไปแล้วเนี่ยโอเคเจอแล้วนะครับเอาใหม่เอาใหม่ตรงนี้เป็น part ที่ถือว่ายากมากเลยนะครับสำหรับผมนะเพราะงั้นค่อยๆใส่เข้าไป เข้าไหมรอบนี้ ไม่เข้าอยู่ดีนะครับ โอ้ใส่ยากจัง เพราะงั้นโอเคน่าจะเรียบร้อยแล้วนะครับถึงจะไม่ค่อยตรงก็ตามเอาเป็นว่าเท่านี้เขาก็จะเป็นการประกอบร่างเสร็จสมบูรณ์แล้วครับกับ ขออนุญาตไม่ใส่นะครับเนื่องจากว่า ใส่ยากเกินไปเอาเป็นว่าเท่านี้ครับก็จะเป็นเสร็จสิ้นแล้วครับกับไฟเบิร์ดนะครับผมการประกอบร่างของยูทาโร่แล้วก็ไฟเออร์เจ็ตนั่นเองครับผมซึ่งนะครับว่าไฟเออร์เบิร์ดของเราครับก็เป็นหุ่นรบผู้กล้าร่างแรกนั่นเองครับผมเป็นในรูปแบบนี้แหละนะครับอ่าซึ่งต้องบอกเลยครับว่าดีไซน์ครับค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวครับกับตัวนี้นะครับแต่ว่าถึงแม้ว่ารายละเอียดของหุ่นตัวนี้ครับจะสวยงามขนาดไหนนะครับมีจุดหนึ่งครับที่ผมหงุดหงิดมากๆก็คือส่วนของมือตรงนี้ครับจะเห็นว่ามือตรงนี้เนี่ยจะค่อนข้างขนาดดูใหญ่ใช่ไหมครับและจริงๆแล้วเนี่ยจะเห็นว่าผมเนี่ยมีเตรียมมือขนาดเล็กไว้ตรงนี้นะครับถามว่าทำไมผมถึงใส่มือไว้ก่อนนะครับจะเห็นว่าตรงนี้มีข้อต่อใช่ไหมครับตรงนี้ครับปกติข้อต่อคือการสไลด์เข้าสไลด์ออกตัวมือครับแต่ว่า ข้อต่อครับกับไอ้ตรงสไลด์เนี่ยความหนาแน่นมันต่างกันมากๆข้อต่อครับมันเบามากแต่ข้อมือครับมันแข็งมากนั่นแปลว่าอะไรนั่นแปลว่าการจะใส่ครับมันลำบากเหลือเกินผมเลยขออนุญาตใส่ข้อมือไว้ก่อนเพื่อไม่ให้เป็นการเจ็บนิ้วเวลาใส่นะครับผมเป็นในรูปแบบนี้นะครับเพราะงั้นถือว่าถ้าเกิดไม่มีจุดนี้เนี่ยตัวหุ่นจะโอเคมากๆเลยนะครับแต่ติดแค่จุดนี้เลยตัวหุ่นก็เลยเหมือนกับโดนตัดคะแนนลงสักเล็กน้อยนั่นเองครับผมแต่ว่าส่วนอื่นตัวครับถือว่า ไม่ได้มีปัญหาแต่อย่างใดเลยนะครับผมค่อนข้างจะดูเท่เลยครับกับ Fighbird คนนี้นั่นเองนะครับโอเคทีนี้เรื่องของจุดขยับนะครับส่วนหัวครับอ่าเอาขึ้นเอาลงแบบนี้ได้นะครับผมดึงตรงนี้ขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับสามารถหมุนซ้ายสามารถหมุนขวาได้เต็มที่นะครับผมส่วนไหล่ตรงนี้ครับแน่นอนไหล่ขึ้นเพราะงั้นเราสามารถบิดได้เต็มที่เลยนะเอา ระวังระวังหลุดล็อกด้วยแบบนี้นะครับผมเอาขึ้นกดตรงนี้ไว้ด้วยนะครับเอาขึ้นเอาลงแบบนี้ได้นะครับหมุนแขนชึบๆขยับข้อศอกตรงนี้หมุนข้อมือได้แต่ระวังหลุดด้วยเช่นกันนะครับผมส่วนเอวสามารถหมุนได้เต็มที่นะครับในร่างนี้ชึบๆอ่ะเอาเอาตรงนี้ลงเอาตรงนี้เข้าได้นะครับผมอ่ะส่วนขาตรงนี้เนอะ แต่ว่าค่อนข้างใส่กลับยากนิดนึงนะครับอ่าทีนี้ส่วนเท้าครับอ่ะส่วนกระโปรงตรงนี้เนี่ยเป็นกระโปรงแบบขยับทีเดียวเพราะงั้นสามารถเตะไปข้างหน้าเตะไปข้างหลังได้เตะไปข้างๆได้นะครับผมแล้วก็นะครับว่าส่วนเข่าเป็นจุดขยับสองจังหวะนะครับส่วนเท้าสามารถหมุนได้นั่นเองนะผมว่าถือว่าจุดขยับถือว่าค่อนข้างจะโอเคมากๆเลยนะครับแต่ผมลืมไปอย่างหนึ่งนะครับก็คือจริงๆแล้วเนี่ยกระโปรงนะครับผมมันจะเป็นสองชั้น เพราะงั้นตอนเราเป็น Firebird นะครับจริงๆแล้วมันต้องเป็นกระโปรงสองชั้นแล้วก็ประกบเข้ามาแต่ว่าผมลืมไปนะครับเมื่อกี้คือผมลืมถอดกระโปรงออกเพราะงั้นต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับเพิ่งสังเกตเมื่อกี้เหมือนกันนะครับเอาเป็นว่า Firebird นะครับก็จะอารมณ์ประมาณนี้ครับกับร่างแรกนะครับผมที่ถามว่าร่างนี้นะครับมีความสามารถอะไรบ้างนะครับคำตอบก็คือร่างนี้ครับเหมือนกับหุ่นผู้กล้าร่างแรกทั่วไปครับไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นครับสามารถซัดกับศัตรูได้ระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้แบบเวอร์วังอลังการขนาดสามารถต่อกรกับศัตรูตัวใหญ่ๆหรือศัตรูแข็งแกร่งได้นั่นเองครับผมโดยร่างนี้นะครับมีอาวุธทั้งหมดสองอย่างด้วยกันครับอย่างแรกครับคือส่วนนี้ครับ เป็นปืนไรเฟิลนะครับอาวุธชิ้นนี้ครับมีชื่อว่าอ่าผมนึกชื่อแป๊บหนึ่งนะอ่า Dyna Blaster นะครับเป็นการยิง beam ที่แขนออกไปครับเป็นถือว่าเป็นอาวุธหลักของร่างนี้เลยนะครับแล้วก็อาวุธชิ้นที่สองครับถูกซ่อนไว้ตรงส่วนขาตรงนี้ครับมีชื่อว่า Fire Missile นะครับเป็นการระดมยิง missile จากอีกฝ่ายนั่นเองครับผมเป็นรูปแบบนี้ครับแล้วก็ส่วนที่เป็นส่วนสีเทาตรงนี้ครับจริงเนี่ยมันสามารถเลื่อนขึ้นมาได้นะครับเห็นไหมตรงนี้มันจะมีตัวเลื่อนอยู่แต่ว่าผมตัดเล็บไปแล้วก็เลยไม่สามารถเลื่อนขึ้นได้ครับแล้วจุดนี้ครับถ้าเกิดผมจำไม่ผิดครับสามารถดึงออกมาได้นะครับแล้วก็มาต่อเป็นกระบองแต่ว่าถ้าเกิดเป็น SMP เนี่ยเราไม่สามารถดึงออกมาได้นั่นเองครับผมเป็นแบบนี้ครับซึ่งเพราะงั้นก็ต้องบอกเลยนะครับว่าในร่างนี้เนี่ยไฟเบอร์ของเราไม่ได้เก่งไม่ได้แข็งแกร่งอะไรมากเท่านั้นนะครับผมแต่จะแข็งแกร่งก็ต่อเมื่อทำการประกอบร่างเป็นร่างถัดไปเท่านั้นแล้วนั่นเองครับผมถือว่าร่างนี้ก็เป็นร่างแรกสำหรับการถ่วงเวลาหรือใช้สำหรับการต่อสู้กับศัตรูที่ไม่เก่งมากเป็นในรูปแบบนี้นั่นเองนะครับผมกับ Firebird นะครับโอเคซึ่ง ถ้าให้สรุปนะครับถามว่า Firebird สวยไหมนะครับคำตอบคือค่อนข้างจะสวยงามมากๆนะครับติดแค่สองอย่าง อย่างแรกครับรูตรงหน้าอกตรงนี้ครับใส่อุปกรณ์ยากมากนะครับ อย่างที่สองครับคือส่วนของ part ตรงนี้นะครับที่มันลำบากมากในการยกเข้ายกออกนะครับผมแล้วก็ส่วนแขนนี่อาจจะหลุดง่ายนิดนึงนะซึ่งอันนี้ผมคิดว่าผมสามารถแก้ได้ในอนาคตนั่นเองนะครับผมเป็นในรูปนะครับแต่ว่าส่วนตัวครับถือว่าไฟเบิร์ดออกมาได้ค่อนข้างจะดีมากๆอีกตัวหนึ่งเลยนะครับแล้วก็อันนี้ผมขอสารภาพอย่างหนึ่งคือ ผมไม่เคยดูไฟเบิร์ดนะครับแต่ว่าผมชอบดีไซน์หุ่นมากๆก็เลยซื้อมานั่นเองครับผมแล้วก็จริงๆคือผมอ่าจริงๆไม่ไม่ก็ไม่เชิงไม่เคยดูครับผมดูไปไม่กี่ตอนนั่นเองครับผมดูไปตอนใกล้จบนะครับแต่ว่าไม่ได้ดูตอนที่เหมือนกับโผล่มาตอนแรกๆนั่นเองครับผมเพราะงั้นตอนช่วงต้นๆเนี่ยผมก็เลยไม่ได้รู้อะไรมากเท่าไหร่นะครับเป็นในรูปแบบนี้นะครับกับ Firebird นะครับซึ่ง โอเค แน่นอนครับว่าหุ่นสวยนะครับ มีกิมมิคซ่อนไว้ เช่นกิมมิคการเปิด Dyna Cannon หรือการเปิด Fire Blast Fire Missile ซึ่งตรงจุดนี้ผมชอบมากนะครับ แต่ว่าแน่นอนครับว่าร่างนี้เนี่ยก็อย่างที่บอกไปว่าไม่ได้แข็งแกร่งอะไรมากนะครับ เพราะฉะนั้นร่างที่แข็งแกร่งจริงๆนะครับ เราจะมาดูต่อกันในวันพรุ่งนี้ครับ แต่ว่าอย่าเพิ่งชิ้นส่วนหลุดสิ โอเค กลับมาก่อนนะครับ โอเค ร่างที่แข็งแกร่งจริงของไฟเบิร์ดครับ เราจะมาดูกันในวันพรุ่งนี้นะครับว่าร่าง busou fighbird เนี่ยครับจะเป็นยังไงจะแข็งแกร่งขนาดไหนจะมีอาวุธอะไรนะครับผม ส่วนวิดีโอในวันนี้เนี่ยก็ต้องบอกครับว่ามีเท่านี้ก่อนเลยแล้วกันครับกับร่างไฟเบิร์ดนั่นเองครับผม เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ก็ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่วิดีโอถัดไปครับ บ๊ายบาย